สวัสดีค่ะโอมือชอปเปอร์ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแพทจะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวบ้านห้วยเสือเฒ่านะคะไปดูบรรยากาศงานแต่งค่ะตอนนี้แพทกับพี่นอบีนะคะกำลังจะไปเที่ยวบ้านห้วยเสือเฒ่าค่ะแล้วก็วันนี้คุณน้าโทรมานะคะบอกว่ามีงานแต่งห้วยที่ห้วยเสือเฒ่านะไปไหมคะเนี่ยแพทก็ว่าโอเคน่าสนใจมากแล้วก็จะพาพี่ๆทุกคนไปดูบรรยากาศด้วยนะคะงานแต่งนี่ก็จะเป็นกะเหรี่ยงขาวของกะเหรี่ยงขาวกับกะเหรี่ยงแดงนะคะแพทเป็นกะเหรี่ยงขาวนะแล้วก็ กะเหรี่ยงแดงเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนของน้องลูกพีชอะค่ะกะเหรี่ยงในแม่ฮ่องสอนที่เท่าที่แพทรู้นะคะก็จะมีกะเหรี่ยงขาวกะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงโปแล้วก็กะเหรี่ยงคอยาวนะคะสี่อย่างวันนี้ก็คือจะไปพาไปดูบรรยากาศงานแต่งค่ะครั้งแรกเลยนะคะที่แพทจะได้มานะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงในหมู่บ้านแล้วนะคะแต่ไม่รู้งานแต่งที่ไหนนะคะช่วงนี้แม่ฮ่องสอนก็แบบว่าควันก็จะแบบเยอะๆหน่อยนะคะทุกคนเราจะไปทางไหนดีล่ะทีนี้ เดี๋ยวเราก็ขับรถไปก่อน ทางนี้ อันนี้คือเรากำลังจะไปตามหางานแต่งนะคะว่าเขาแต่งบ้านไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราถาม หมู่บาคนนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะสอบถามหน่อยค่ะงานแต่งมีตังใดเจ้า ข้างบนนู่นเหรอคะ อันนี้เราขึ้นไปทางนี้ได้ไหม อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นวัดในหมู่บ้านนะคะ ฮะ ไม่รู้ ตอนนี้แบบว่าเราก็มา มา มาผิดนะคะ <laughs> เพราะว่าเพราะเพราะว่า งานแต่งจะอยู่ในยอมอีกยอมหนึ่งนะคะแต่ว่าเราเข้ามาที่นี่เมื่อกี้ป้าก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันค่ะชี้มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ <laughs> กำลังจะกลับไปคืนต้องกลับไปคืนนะคะ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นอีกยอมอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไอ้ก็ขอไว้หมู่บ้านแต่ไร อันนี้เราไกล ไม่เคยเข้ามา อะไรก็แวะก็แวะอะไรห้วยต่อเอออะไรสักอย่างแหละ ไม่รู้เหมือนกันเออ นี่แต่เราก็ไม่เคยเข้ามาครับ ว้าว ถึงแล้ว ต้องหลังนี้แน่ๆเลย เดี๋ยว เดี๋ยวพัดดูเหรอเหรอฮะดูดูดู ดูดูไร นี่ค่ะทุกคนเรามาถึงกันแล้วไป เราไปดู ในงานค่ะเพราะว่าเอ้ยกะเหรี่ยงก็เยอะมากเลยนะ เราก็เราไม่รู้จักใครในงานเลย เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไม่รู้จัก แต่ว่าน้าโทรมาบอกนะคะว่า งานแต่งผู้ชายเนี่ยเป็นแบบเป็นเครือญาติทางฝั่งแม่นะคะ ก็เลยเออแล้วก็น่าสนใจ เดี๋ยวไปหาน้ากัน นอนแต่ละ แล้วก็เรามาแต่สุดเลยนี่ นี่ค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยเจ้าสาวเราสวยมาก กำลัง ใช่มากับเพื่อนค่ะอุ้ยทำไมเจ้าสาวสวยจังเลยเจ้าสาวสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพิธีเริ่มประมาณกี่โมงเก้าโมงนะคะ อุ้ยเจ้าสาวสวยมากเลยค่ะ โอ้กับข้าวทำเองเหรอโอ้โหมาวันนี้คุณน้ามาเป็นแม่ครัวที่นี่
ทำเมื่อเช้า โอ้โห บอกให้มาถ่ายแต่เช้าไม่มา
อ๋อว่าเธอโทรมาตอนโอ้โห
วันนี้เราไม่ทำแล้วค่ะ
หมูเน้นๆค่ะ
เดี๋ยวส่งภาพให้
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรอกทำเป็นภาพ
อันนี้กับข้าวจากอะไรคะเนี่ยสุระ
ขนุน
อ๋อขนุน เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง
กำลังทำก็มีอยู่
อันนี้เบื้องหลังแบบว่าการทำกับข้าวนะ กับข้าวเยอะเลยนะคะงานแต่งเดี๋ยว แขกก็จะค่อยๆทยอยกันมานะคะ อืมนี่ อันนี้ทักทายฝ่ายคือญาติพี่น้องเลยเจ้าบ่าวมาด้วยถึงว่าเจ้าบ่าวดียัง อ๋อเลยเดี๋ยวบุญอู้เจ้าสาวตัวเป็นยังไงสิหรอหมอ <laughs> นี่ทักทายหมกกับพัตติก็กะ อันนี้ ภาษาพมือ อ๋อ นึกสิ่งอะไรเลยน่ะ เออ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเป็นกะเหรี่ยงขาวนะคะเจ้าสาวเป็นกะเหรี่ยงแดงค่ะ เออมี นอกไม่เล่นเนี่ยดิเอาเลย เดินเลยคือโอ้ข้าวเส้นเหรอนี่ค่ะมาถึงปุ๊บก็ กินข้าวค่ะข้าวเส้นนะคะ
ตัวชน
เนาะ ชอบกินเลือดเหรอ เติมพลังก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทำงานต่อ แขกเริ่มแบบว่าทยอยมาแล้วค่ะ อาบักอาแค่ไหนอย่ามุ่งมัวมัวอย่างเนี้ย เดี๋ยวแพทจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงอุ้ย ตอนนี้คือ พิธีกำลังจะเริ่มแล้วนะคะเมื่อเช้าแพทบอกว่ากะเหรี่เอ้ยเจ้าบ่าวเป็นกะเหรี่ยงไม่ใช่นะคะเป็นกะเหรี่ยงแดงค่ะไม่ใช่กะเหรี่ยงขาวนะคะแต่ว่าที่บอกว่าเป็นเครือญาติแบบ ปากกยอก็คือจะเป็นฝ่ายเจ้าสาวค่ะที่ อะไรเขาเรียกว่าเป็นเครือญาติกันเนาะทางเมือง พี่ ไม่ใช่มันต่อ เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนแม่แพทไหมเนี่ยไปไหน คนสวยคนสวยเต็มยศ <laughs> ใส่ต่างหู ตอนนี้คือกำลังดูว่า เขาจะทำอะไรบ้างนะคะกำลังจะเริ่มค่ะ อ๋ออาเฮไม่ยะ อืม อุ้ยเราแบบ เราเห็นคนแต่งตัวสวยๆด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่าย บรรยากาศให้ดูนะคะ เป็นว่าเจ้าสาวเป็นกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงเขานะคะแต่ว่าย้ายมาอยู่ที่นี่มาซื้อบ้านที่นี่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ห้วยต่อตรงนี้จะเป็นห้วยต่อค่ะแล้วก็ถ้าเราขับไปนิดนึงนะคะก็จะเป็นบ้านห้วยเสือเท่า เราเห็นชุดสวยๆชุดสวยมากอันนี้คือเป็นชุดกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรียนแรก
กะเหรี่ยงแดงแบบนี้ค่ะสวยมากเลยนะใส่ทุกอย่างค่ะครบชุดค่ะตั้งแต่ นี้เลยตรงนี้อันนี้ เคยได้ยินว่าเป็นอะไรนะหางช้างใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแต่เรียกว่าแคโบ
แขโบะ
แคโบ
เป็นเป็นหางช้างเหรอคะใช่ไหมเป็น ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยค่ะโอ้โหแต่งแบบชุดสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้คือเป็นเหรียญ นะคะ ตอนนี้งานกำลังจะเริ่ม ตังหู ตังหูก็สวยมาก โอ้ อันนี้คือพิธีกำลังจะเริ่มเมื่อกี้เห็นหลายคนอยู่นะคะที่แต่งแบบสวยๆแบบนี้น่าคุณยายนะคุณยายก็สวย สวยมากเลย นี่ก็ขบวนกำลังมาค่ะ คนที่ถือคนที่ถือพาน
เป็นพิธีที่จะต้องเอ่อผ่านไปนะคะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นแม่เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะ อันนี้ก็มีเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะแล้วก็พ่อแม่ของเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นพิธีกรรมมัดมือได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศงานแต่งนะคะอีกสักแป๊บนึงเขาถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็เขาก็จะ มัดมือค่ะต้องถ่ายรูปก่อนนะคะกลัวว่าแบบเดี๋ยวเจ้าบ่าวไม่เป็นทรงอันนี้ก็คือถ่ายรูปเรียบร้อยอันนี้เราตามหามิกกี้มูกันมันนะ นี่ อะไรนี่แหละ
这个有个找哈，我们这个该有了呢。
มุกหัวนี่ เมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ แต่ว่าถ่ายรูปกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมัดมือค่ะเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะไม่เป็นทรงนะคะ อันนี้คือบรรยากาศถ่ายรูป งานแต่งเดี๋ยวเราไปนี่ทุกคน ตอนนี้ก็พามาในหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะคะเมื่อกี้เราไปงานแต่งเสร็จแล้วแล้วก็แวบมาเป็นทางเดียวกันค่ะก็เลย ลวดมานี่ด้วยเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำมากไม่ได้มานานแล้วนะคะทุกคน อ๋อเขายังไม่เปิดร้านกันเลยอุ้ยชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วเราเลือกหลักคอหมอ
เข้ามาดูได้จ้า
ค่ะอุ้ยอุ้ยลื่นลื่น เดี๋ยวเราจะไปแบบในหมู่บ้านข้างล่างนู่นนะคะที่มีกะเหรี่ยงคอยาวอยู่ด้วย นี่ถึงแล้วเป็นของฝากเยอะแยะเลยค่ะทุกคน โอ้ยอยากได้ปิ่นอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อปิ่นไปอัน เปิดร้านแต่เช้าสวยๆทั้งค่ะ อันนบีนวด
ลอง
เอาที่นวดไหมลองใส่ไหม
นวดเออนวดไหม
เอาที่นวดไหม
ลองใส่ก็ได้นะ
ลองใส่ร้านไหนดีคะ ทำสร้อยอยู่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ทำเองเลยใช่ไหมคะ อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เราใส่ไหม
ลองใส่ มานี่ นี่ สวยไหมคะอันนี้เป็นกระเหรี่ยงขาวนะคะอันนี้เป็นกระเหรี่ยงคอยาวอันนี้คอสั้นนิดนึงแต่ถ้าใส่ก็เหมือนคอยาวอยู่นะเพราะว่าหน้าตามันให้
อืม เอาเนี่ย
นี่
มีอันเดียว
มีอันเดียว อย่าบอกนะว่าเหมือนเลย
เหมือน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนไหม
เหมือน
เอาผ้าโพกหัวให้
มีผ้าโพกหัวเลยดูดูอย่าติเลย
เออ
แบบประมาณเนี้ย
ตอนแรกเขาเลยเนี่ยอัดพลาดเอาเด้อ
น่าให้ไหม
สวยเธอ
มีโพกหัวให้ด้วย
เออสวยเลย
<laughs> ใช่เลยใช่ไหม
เออ
สวยไหมคะ เนี่ยค่ะส่วนมากถ้าสมมติว่าพี่ๆคนไหนมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวบ้านห้วยเสือเฒ่านะคะแล้วก็โซนข้างหน้าใช่ไหมเขาก็จะขายพวกเป็นเสื้อแม่ฮ่องสอนนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเราลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ
ใช่
ถ้าเราไปซุ้มนี่ก็คือแบบว่าจะมีสินค้าของกะเหรี่ยงคอยาวหมดเลยแบบนี้นี่พี่ส่วนมากนี่เขา แบบว่าเขาก็ไม่แบบไม่ได้ใส่ไปในไปเที่ยวใช่ไหม
ก็ไม่ใส่ค่ะใส่
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ที่ทอชุด
อ๋ออันนี้ที่อ๋อกำลังทอผ้าอยู่ใช่ไหมคะ
ทอผ้าพันคอ ใช่ค่ะ
เหมือนไหมคะทุกคนอุ้ย เหมือนเลยอ่ะ ใช่เลย <laughs> ต้องเป็นแบบตอนนี้คือมาเป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาวค่ะสวยไหมคะถ้ามาก็แบบว่าลองมาถ่ายรูปกันได้นะคะอันนี้คือแบบคอยาวพอดีอ่ะมีมีแบบว่าสั้นเล็กด้วยนะของเด็กก็มีอย่างเงี้ยค่ะมีให้ลองมีให้ลองหลายอย่างนี่แล้วก็ดูเองว่าคอเราประมาณไหนนะคะอันนี้ถ้าถ้าเป็นอันนี้ก็จะเล็กมานิดนึงอันนี้คอเพชรก็ได้อีกเลยเนี่ยคอยาวมากเลย ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยเนาะ
ค่ะ
เหมือนกันเป๊ะเลย อยากได้ปิ่นปักผม
เสร็จเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวจะซื้อปิ่นอันนี้ไปเนี่ยสวย เดี๋ยวหนูแวะขึ้นมาเอานะคะ เพราะว่าจะลงไปถ่ายข้างล่าง
ค่ะ อ่าได้ค่ะจะใส่คอไปด้วยก็ได้ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกใจ เขาตกใจแล้วเขาพูดภาษากะเหรี่ยงคอยาวใส่เรา ขอบคุณนะคะนี่
ค่ะ
ตอนนี้คือร้านเปิดแล้วแต่ว่าก็ยังแบบเงียบๆ เพราะว่า นักท่องเที่ยวยังไม่มา อยากลองใส่ไหม อยากลองใส่ ลองใส่ถ่ายรูป
ใส่ไหม
ค่ะหนูอยากแปะหน้าด้วยอ่ะ แปะหน้าได้ไหม แปะแบบใบไม้แบบนี้ได้ไหม ทำให้หน่อยสิ นี่ โอ้ยนี่เขาก็ก็กำลังทอผ้าอยู่นะ อันนี้คนไหนที่แบบว่าหาอะไรนะสนับคาอย่างนี้ใช่ไหม หน้าเขาสวยๆเราก็อยากแปะแบบนี้บ้าง ให้
เป็นการกันแดดค่ะ
เป็นกันแดดด้วยนะ ชั้นดีค่ะ หนูอยากแปะให้มันเป็นใบไม้นะ
ใบไม้เนี่ย
ใช่ เอาใบไม้ นี่ นี่
那都会两十百呀嘛，这两路路菜。就买泡了便宜买没个？ร้อยยี่สิบมาร้อยยี่สิบแต่แปด
และเดีย และเดีย ร้องด้วยไหมคะยาย ร้องเพลงด้วย
เลยด้วย
ค่ะ ร้องเพลงด้วย ยายหรือเปล่าคะที่เขาเวลาเข้ามาแล้วเขาจะถ่ายก็คือยายใช่ไหม อ๋อ
ใช่
อยากอยากฟังแบบร้องเพลงด้วยค่ะ
มา
อืมขอบคุณค่ะ คุณยายเสียงเพราะมากเลย อืมกีตาร์นี่ทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะ
ทำเอง ลองไปดีดดิแล้วก็ก็ลืมมืดเลยเหรอ
เด็กไม่ถึง
<laughs> อันนี้ก็
เราก็บีบให้ค่ะเขาก็
เอามันแล้วแต่ เสือเสร็จตรงกลม
นี่เสียงไม่เหมือนกันค่ะ นี่ก็ตัวใหญ่
อ๋อ ตัวใหญ่นี่ตัวเล็ก
แต่เสียงมัน
อันนี้ยายก็ทำเองใช่ไหม
ทำเอง ทำเองเล่นเอง
ร้องเองเล่นเอง
แล้วก็เอง
เวลาถ้าสมมติว่ามาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะเจอคุณยายค่ะ คุณยายสวยๆนะที่ชอบอ่ามาเล่นกีตาร์ให้เราฟังนะคะ แล้วก็ร้องเพลงให้เราฟังค่ะ เสียงเพราะมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
คุณยาย
ขอบคุณค่ะ
ก็ว่าเราปกตินี่คือมาก็ไม่ได้เจอคุณยายนะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นคุณยายในคลิปนะคะ วันนี้มาเจอตัวจริงค่ะ คุณยายก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมเอ้ยตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้าแข็งแรงมากเลยนะ เราจะอยู่ถึงเจ็ดสิบห้าไหมบี <laughs> เมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหม เนี่ย เห็นยายก็ดิ่นไงแต่ก็เพราะนะทำไมเราดิ่นแล้วมันไม่เพราะเหมือนยาย ดึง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  เดี๋ยวหนูจะไปที่นี่ต่อขอบคุณนะ นี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามายิงหน้าไม้กันค่ะ ตรงนี้ สามดอกสิบบาท
เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาเขาเรียกว่าขี้เนาะปะก็เรียกขี้ดิซอเลอร์ฮือดิญาปะเข้าโถเข้าตอโหเข้าตอโหเนี่ยมันอาจจะเฮือโถลิญาเนี่ย
ได้อยู่ ระยะนี้ค่ะ
ลิญาไปติลอหึ่งกว่ามอยอาพี่หนูเนาะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยค่ะอันนี้ถ้าเป็นกะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่าคลีนะคะแล้วก็คนสมัยก่อนเขาจะไว้แบบยิงนกยิงกระรอกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวแม่แม่ไปล้าง เดี๋ยวแม่แม่ไปล้างให้
ล่าสัตว์
อืม ใช่แบบล่าสัตว์อย่างเงี้ย นี่ อันนี้อันนี้เราต้องใช้อัน
ยิงตรง
อันยาวค่ะ
อันยาวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่สามดอก เดี๋ยวเราไปยิงตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ยืนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ยืนตรงนี้เลยเหรอ
ค่ะแล้วก็พี่คนนี้ถ่ายตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นหน้าพี่เขาค่ะ
ตรงไหนนะ
เดี๋ยวแม่แม่ไปล้างให้เราแป๊บ
อ๋อเหรออ๋อ
ตรงไหน
นึงค่ะหนู
ดีนี่เหรอ มาเราอยู่นี่ก็ได้มา
ตรงนี้ค่ะถูกต้องค่ะแค่เรา
ตรงนี้อ๋อโอเค
พี่ยืนตรงนี้ได้ค่ะมาไปไปล้างให้ก่อนแม่ไปล้าง
ได้ไหม
เออได้ได้ได้
เท้าให้ก่อน
เดี๋ยวจะลองยิง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ต้องยิงเนี้ย
เออ
ยิงได้เลยค่ะ
ยิงเลย ปั้ง โอ้
ย่อโอ้โห my god
ไหนไหนไปดูไปดูดิ
นู่นนู่นนู่นนี่ไงนี่ไง ยังยังไม่ถึงวงนะแต่ ต้องแบบสามดอกใช่ไหมอันนี้ดอกแรกค่ะระวังนะจ๊ะอันนี้อันอันอันนี้ดอกแรกอีกสองดอกค่ะลุ้นค่ะ
ขา
มีอันใหญ่ เฮ้ยน่าซื้อไปอ่ะ ซื้อไปทำไม อาม่าเหรอชัวโอ้โหทุกคนแบบ
อามาล่ะ
แน่นมากอ่ะ
เมื่อขอเมื่อขอไม่นะเนี่ย
เออ ได้อยู่ค่ะ อันนี้อันที่สองนะครับ
อ่ะฮะ ดูดูดู แม่นไหม ปัง
เดี๋ยว จับผิด
ฮะ
ดู ยี่
เซอะ
ยี่ไกลกว่าเดิมอีกอีกหนึ่งดอกเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะอันแรกได้อันที่สองที่สามเนี่ยไปเลย ไม่ได้ค่ะ ถ้าสมมติใครมาเที่ยวในหมู่บ้านนี้นะคะก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะหรือว่าแบบเราจะเอากลับไปประดับไว้ที่บ้านก็ได้อันเท่าไหร่คะไข่
อันใหญ่นี่ห้าร้อยห้าสิบอันเล็กสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ อันนี้สามร้อยห้าสิบเราสามารถแบบว่าเอาไปประดับไว้ที่บ้านก็ได้นะสวยๆแบบนี้เลย นี่ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนทำแล้วนะคะตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงถ้าสมัยก่อนนี้ที่บ้านแบบ เอ่อพือของแพทก็ยังทำอยู่นะคะเอาไว้แบบยิงเอาไว้แกเอาไว้ยิงนก <laughs> เวลาอยู่บ้านคนเดียว สามารถซื้อไปประดับบ้านนะ ได้นะอันใหญ่นี่แบบแรงมาก ก็มาลองเล่นกันได้นะคะอันนี้ร้านร้านพี่คนนี้ใช่ไหมกระเป๋าตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย เพราะว่าอ้วน นี่เราได้แล้วค่ะปิ่นนะคะทุกคนเพราะว่าแพทเป็นคนที่แบบว่าผมยาวก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบปล่อยผมเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนแล้วก็ทำเองก็ได้ ทำได้หลายแบบ นี่ เป็นไงคะสวยไหม
สวย
หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ส่วนมากก็แบบถ้ารีบก็อย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ สวยไหมคะ ไปเที่ยวกัน
ไม่อ้วนหรอกเธออ่ะ
พอแล้วนะ
อ้วนนี่ นอบียังไม่ได้ใส่คอเลยยังไม่มีรูปใส่คอด้วยกันเลยนะ
เดี๋ยวไปใส่ข้างบน
ที่ที่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้เห็น เป็นกะเหรี่ยงหูยาแบบใหญ่ๆก็มีนะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้ คุณป้าคนสวยค่ะอันนี้เป็นไม่ได้อันนี้อันนี้คือเขาไม่ได้เป็นกะเหรี่ยงคอยาวนะคะแต่ว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงหูยาวใช่ไหมคะถ้าแต่แบบถ้าสมมุติว่าอันนี้สาวๆตอนนี้เขากำลังเขาเขาใส่กันอยู่ไหมคะ ตอนนี้ก็ยังใส่ใช่ไหมหมายถึงว่าสาวๆที่แบบ เด็กเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ
ใช่ ใส่จดเด็กๆค่ะ
อ๋อใส่ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะเนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะอันนี้อันเนี้ยอันนี้กะเหรี่ยงขาวนะคะอันนี้เป็นกะเหรี่ยงหูยางนะคะแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นกะเหรี่ยงคอยาวที่แบบถ้าถ้ากะเหรี่ยงคอยาวคือต้องใส่คอนะคะถ้าไม่ใส่คอคือไม่ใช่กะเหรี่ยงคอยาวค่ะ อันนี้อยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็มาทักทายสวยไหมคะชุดชุดแบบว่าสวยคอก็เต็มเลยค่ะเนี่ยปกติเอานอนนี่เอาออกไหมคะ
ไม่เอาค่ะใส่ไปค่ะใส่ไป
ใส่แบบนี้เลยใช่ไหมคะอืมแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าถ้าหูนี่ยิ่งใหญ่ยิ่งดีใช่ไหมคะ ยังมีใหญ่กว่านี้อยู่ไหมคะ
ไม่แล้ว
ไม่มีแล้วตอนนี้คือแบบว่าเริ่มจะแบบว่าไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนทำให้หูใหญ่แบบนี้แล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้น่าจะเหลือแค่
อืมคือค่ะ
อัน
สอง
สองคนอืมมีคนมีป้าอีกคนหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าอืมแล้วผู้ชายเขาเจาะไหมคะหรือว่าไม่เจาะ
ไม่สวยมาก
ผู้ชายไม่
ไม่เจาะมีแต่ผู้หญิงนะคะ
จดแต่ผู้หญิง
อืม ขอบคุณค่ะสวยมากเลยอันนี้นี่นะกระเหรี่ยงหูยางถ้าถ้าพี่ๆมาเที่ยวห้วยเสือเฒ่าก็แบบมามาดูแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ
คือที่นี่ไหนจ้ะ
บีเอาไหม
ปกติก็ได้ปกติ
ไม่ใช่
เออ อุ่นหนูนะ
ก็ระเบิดก็ได้
เออเอามาสิอันนี้เปิดอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อืมค่ะ
จะมีเจโนจากร้อย
เจ๊น่ะก็จะ
ปกติได้
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
มีรอยเดียวค่ะ
มันจะพี่
อ่ะสี่ร้อย
นี่สีสีตก อันนี้เป็น
ไม่โตค่ะสีไม่ตกนานแล้ว
ไม่ เป็นมันเป็นเงิน
อืม อันนี้ก็นานแล้วค่ะ
อืม เป็นเส้นเงินก็มีอ่ะเพื่อน
เงินแท้เหรอคะ
ค่ะ
อยากได้ค่ะ เงินเทเลย
อันนี้เป็นเงิน
นี่อันนี้ก็ไม่ดุไม่ตุสีไม่ตก
สีไม่ตกใช่ไหมคะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้จ้า
ถ้าเรานี่ออกไม่ขึ้นได้
เออถ้าลอกมาคืนได้เอออ่ะอันนี้คือวิดีโอบอกแล้วถ้าลอกเอามาคืนได้อ่ะโอเคซื้อไปค่ะ
ใช่จริง
แล้วก็เดี๋ยวถ้าลอกเดี๋ยวหนูมาหานะ
ๆค่ะ
โอเค
ได้
อ่ะบี
นี่คือแบบดำไปสวยมาก
บีอินสกิอะไรคะเหรอ วันนี้คือแบบเพื่อนมาส่งนะคะ เพื่อนมาส่ง
ไม่เธออันนี้อัน
ฮะ
อันนี้ที่เป็นแบบใส่มูเหรอ
ใช่อันนี้สแกนจ่ายได้ไหมคะ ได้โอ้โห
แบบนี้ใช่ไหมล่ะ
เห็นไหมคะตรงนี้ก็แบบว่าพัฒนานะคะสามารถสแกนจ่ายได้นะคะไม่มีเงินสดค่ะปกติ
ร้อยเดียว
เขาขายสองร้อย
ไม่มีเงิน
เออ
เฮ้ย
ฉันเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
ได้
ใส่มู
อือหือแล้วแต่ เขียวอารามยิ่ง แล้วแต่แต่โบไปละ
ตะป๊อเจ๊
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
เอ๊ะคน
ก็ฝากพี่ๆนะคะถ้าสมมุติว่าได้มาแม่ฮ่องสอนนะคะก็อย่าลืมมาเที่ยว
อันอันนี้เป็นแบบเขาเคยใส่มูแบบ คนเกิดวันอันนี้เขาใส่อะไรแบบ
บ้านห้วยเสือเฒ่านะคะแล้วก็มาถ่ายรูปกับพี่ๆกระแดงคอยาวที่นี่ได้เลยค่ะ
เราไปชอบใส่ อันนี้ก็ได้
มีสินค้ามากมายให้เลือกนะคะเดี๋ยววันนี้แพทขอตัวไปละไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เธอ